ถ้าคุณเล่นบาคาร่าแล้วหมดตูดกับสูตรมาเยอะแล้วนะฮะเล่นยังไงก็ไม่เคยชนะนะครับผมอยากให้คุณดูคลิปนี้ให้ดีนะฮะผมอยากให้คุณดูคลิปนี้ให้ดี ผมจะมาบอกว่า คุณพลาดอะไรอยู่ ฟังดีๆนะครับว่าคุณพลาดอะไรอยู่กับการเล่นบาคาร่ากับสูตรนะฮะ ก่อนอื่นนะครับผมถามคุณก่อนเลยว่าสูตรที่คุณใช้เนี่ยคุณรู้ได้ยังไงว่ามันใช้ได้จริงฮะ ผมเห็นหลายสูตรนะครับในหน้า Facebook นะครับที่คุณต้องมานั่งจดสูตร10ไม้บ้าง4ไม้บ้าง5ไม้บ้างนะฮะ แล้วพอคุณจดสูตรเสร็จเนี่ยอยู่ดีๆนะอยู่ดีๆสูตรตัวนั้นเนี่ย มันขึ้นมาให้คุณว่า 100% ผมถามหน่อยแม่งมาจากไหนว่า 100% เนี่ย เป็นไปไม่ได้นะครับปัญญาอ่อนฮะสูตรบาคาร่าไม่มีทางแม่น 100% นะครับบาคาร่านะฮะคุณดูให้ดีนะฮะคุณดูให้ดี คุณดูให้ดีว่าบาคาร่ามันมี2ฝั่ง player กับ banker นะฮะเพราะฉะนั้นอัตราเสี่ยงในบาคาร่าคือ 50-50% นะครับ ไม่มีนะฮะ 100% นะครับเสมอผมขอตัดทิ้งนะเพราะว่ามันออกน้อยมากฮะ นี่ฮะไม่มีนะครับสูตร 100% นะครับ อย่าโดนหลอกนะฮะอย่าโดนหลอกนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือ บางสูตรนะฮะเข้ามาแล้วไม่มีการเดินเงินเลยครับมาถึงมีหน้าให้จดไป4ไม้จดไป5ไม้อย่างเงี้ยและอยู่ดีมีผลบอกให้คุณไปเล่น ไม่มีการเดินเงินบอกฮะ ผมบอกเลยนะครับถ้าคุณเล่นแบบไม่มีการเดินเงินแบบนี้นะฮะไม่มีการเดินเงินนะครับคุณเล่นอีกพันสูตรคุณก็เจ๊งครับ ฟังให้ดีครับฟังให้ดีว่าการเดินเงินสำคัญยังไงมาผมจะบอกคุณ ผมจะมาบอกคุณนะฮะ สมมุตินะครับคุณมีทุน500บาทอยากจะเข้ามาเล่นในคาสิโนเล่นกับบาคาร่าแบบนี้นะฮะ คุณมี500มาถึงคุณมี500คุณอยากใส่อะไรคุณอยากใส่ player แบบนี้มาถึงป้าง500ใส่ไปที่ player หมดเลยถามว่าคุณทำได้ไหม ทำได้นะครับไม่มีใครว่าคุณนะฮะ แต่ว่าถ้าคุณเสียตั้งแต่เปิดแรกล่ะ นั่นคือทุนของคุณที่เอาเข้ามาหายหมดนะครับ เพราะฉะนั้นการเดินเงินสำคัญฮะคุณควรแบ่งต้นทุนของคุณออกเป็น3ไม้ฮะไม้1ไม้2ไม้3และถ้าใครทุนเยอะๆนะผมแนะนำให้ทบถึงไม้5เลยนะฮะผมแนะนำให้ทบถึงไม้5เลยนะ เพราะฉะนั้นการเดินเงินสำคัญนะฮะกับบาคาร่าครับ อ่ะนี่คือสิ่งที่คุณพลาดกันอยู่หลักๆนะฮะอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากนะครับที่คุณยังพลาดกันอยู่นะฮะ คือคุณได้แล้วไม่เลิก เล่นแล้วไม่เคยเลิกกันนะ ไม่รู้ว่าจะเล่นไปถึงไหนนะฮะบาคาร่านะครับผมได้กำไรจากบาคาร่าทุกวันผมบอกเลยว่าทุกวันนะฮะผมเล่นแค่วันละ3เปิดเท่านั้นครับ รอบละ3เปิดเนี่ย คุณก็มีกำไรแล้วคุณก็เลิกคุณไม่ต้องไปหวังสูงฮะจะมี300คุณจะไปเอา 200,000 มันเป็นไปไม่ได้ฮะ ค่อยๆเล่นครับเอากำไรก็พอแล้วฮะ นี่นะฮะเรื่องสำคัญที่คุณยังพลาดอยู่ในบาคาร่า อ่ะและทีนี้ คุณจะทำยังไงให้ 50-50% เนี่ย แม่งน้อยที่สุดเป็นการเสี่ยงที่น้อยที่สุดอะนึกออกไหม คุณต้องมีโปรแกรมที่เก็บสถิติของ SA Gaming หรือบาคาร่าทุกห้องนะฮะเพื่อไว้ใช้ในการตัดสินใจนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าผมใช้โปรแกรมอะไรอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะขอเปิดแป๊บนึง อ่ะ ใครที่สังเกตตั้งแต่แรกนะครับตอนนี้ผมบวกมา2ไม้แล้วนะผมได้อีกไม้หนึ่งผมจะเลิกแล้วฮะตอนนี้ผมใช้โปรแกรมตัวนี้ครับ SA Autobot นะครับ เป็นโปรแกรมเก็บสถิติของบาคาร่านะฮะ และมีการเดินเงินบอกครับอย่างที่บอกฮะการเดินเงินสำคัญครับเห็นไหมฮะสูตรตรงนี้จะมีการเดินเงินนะครับว่าให้เดินเงินไม้1ไม้2ไม้3นะครับ และมีเปอร์เซ็นต์บอกด้วย แต่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ที่บอกว่าตาต่อไปคุณจะชนะเท่าไหร่นะฮะนี่ครับบวกมาอีกแล้วฮะบวกมาอีกแล้วนะครับ เปอร์เซ็นต์ไม่ได้บอกว่าตานี้คุณจะชนะเท่าไหร่นะครับแต่มันบอกว่า ห้องเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ย มันอัตราชนะจากสถิติเนี่ยมันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วมันเป็นการเก็บผลย้อนหลังนะครับไม่ได้ทายไปข้างหน้านะฮะ ดูครับเนี่ยห้องเนี้ยเก็บสถิติ บวกมาทั้งหมดนะฮะ 72% เดี๋ยวคุณมาดูสถิติข้างล่าง นี่ฮะ เห็นไหมครับ สูตรจะใช้คู่กับการเดินเงินนะครับ เห็นไหมฮะเดินเงิน ไม้1ไม้3ไม้1ไม้3เข้ามา7ชุดนะฮะอย่างนี้นะครับ ให้ใช้อย่างนี้ฮะให้ใช้อย่างนี้นะครับ และตัดสินใจด้วยตัวเองด้วยสำคัญมากเล่นแล้วให้เลิกด้วยนะฮะเล่นแล้วให้เลิกนะครับเนี่ยอย่างผมนะตั้งแต่ต้นคลิปผมบวกมา2ไม้แล้ว เดี๋ยวไม้เนี้ยไม้สุดท้ายผมจะใช้กับการเดินเงินให้ดูด้วยอ่ะเดี๋ยวมาดูครับสถิติบอกที่อะไร เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะคุณไม่ต้องจดนะครับมันเก็บออโต้นะฮะ ดูฮะ เป๊ะๆนะครับเหมือนกันเป๊ะนะฮะเขาจะดึงมาเก็บค่าไว้และประมวลผลนะครับว่าเฮ้ยสถิติที่ผ่านมาเนี่ยสูตรตัวนี้มันเข้าไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะครับและตาต่อไปควรไปที่อะไรนะครับ คุณก็ดูว่าอ่ะเขาบอกไปที่ player ผมใส่ 20,000 ผมจะเดินเงิน 10,000 20,000 40,000 นะฮะ นี่นะครับที่ player นะฮะ เดี๋ยวมาดูครับเดี๋ยวมาดูฮะ ว่าตัวนี้มันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า อย่าลืมนะครับเรื่องสำคัญนะฮะการเดินเงินการเก็บสถิติของคาสิโนฮะนี่ครับ7แต้มฮะ ของเขา4ครับเห็นไหมครับ แค่นี้แหละครับ คุณก็รวยได้เลยฮะเห็นไหมฮะ เดินเงินทบ ตามโปรแกรมตามสถิติอ่านสถิติดีๆแค่นี้ฮะผมเอาเข้ามา 50,000 ตอนนี้ผมมีเท่าไหร่ผมมี 89,000 ผมบวกมาเกือบ 40,000 นะอ่ะ นี่ครับ วิธีการชนะบาคาร่าของคุณอยู่ตรงนี้นะฮะฟังดีๆครับและลองไปใช้ดูฮะ โปรแกรมตัวนี้นะครับตอนนี้เนี่ยเขาแจกฟรีอยู่นะฮะใครที่อยากเอาไปลองเล่นเหมือนผมเนี่ยบวกกันวันละ3ไม้4ไม้เอากำไร เอาเงินไปใช้กันฟรีๆนะครับคุณลองทักไปแล้วกันคุณลองทักไปที่สูตร SA Autobot ของเขานะฮะ อ่ะ ลองไปใช้ดูครับและถ้าได้ผลไม่ได้ผลยังไงมาคุยกันหน่อยมาคุยกันหน่อย แล้วเจอกันครับพี่น้อง